ใช่ค่ะ
โอเคเคล็ดลับหน่อยหนึ่งเบลล่าค่ะขณะนี้เบลล่านี่กำลังมุ่งมั่นตั้งใจที่จะ เสี่ยงโชคเอาโชคเอาลาภมาให้ได้แต่ว่าเราจะต้องทดลองปฏิบัติก่อน
ใช่ค่ะ เราต้องทดลองค่ะปฏิบัติกันนะคะว่ามันจะเป็นจริงไหมถ้าเราทำแบบนี้แบบนี้แล้วนะคะ เบลล่านะคะให้มา3วิธีด้วยกันค่ะก่อน
เอา 3ก่อน
3ก่อนค่ะ 3ก่อนนะคะ
3ก่อนค่ะ 1
1ค่ะเราต้องทำความสะอาดห้องน้ำค่ะห้องน้ำของเรานะคะต้องสะอาดเอี่ยมค่ะก่อนเอี่ยมเลยค่ะก่อนวันที่ลอตเตอรี่จะออก1วันค่ะ
เอี่ยม 1วัน และทำทุกวันได้ไหม
ทำทุกวันยิ่งดีค่ะ
ยิ่งดีเลยแต่ว่าส่วนใหญ่แล้ว
เขาบอกว่า
<laughs> จะทำแบบ เข้มงวดมากเลยก่อนวันหวยออก
ก่อนวันหวยออก
นอนได้เลยห้องน้ำเอ๊ะว่าอย่างนี้
ใช่ค่ะ แต่เอาจริงๆนะคะคือตามหลักฮวงจุ้ยนะคะเขาบอกว่าเราต้องทำความสะอาดห้องน้ำนะคะให้สะอาดแล้วเงินเนี่ยจะเข้ามาค่ะ
โอเคเข้ามาทุกทิศทางว่าอย่างนั้นนะ
ใช่เข้ามาทุกทิศทางเลยค่ะท่านผู้ชมคะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง
ในการรับชมด้วยนะคะ
<laughs> ว่าอย่างนี้แต่จริงๆแล้วมันเรื่องดีนะ
แต่จริงๆมันเรื่องดีนะคะก็ช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดด้วยใช่ไหม
ค่ะ ใช่
เราก็ควรจะรักษาความสะอาดในห้องน้ำให้สะอาดค่ะแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นค่ะ
อันนี้เสริมหน่อยนะเบลล่านะ
ค่ะ
ก็บอกว่าส่วนหนึ่งในเรื่องของห้องน้ำเนี่ย
ค่ะ
เป็นส่วนของการชำระหนี้สินนะ
ใช่ค่ะ
ห้องน้ำต้องสะอาดนะ
ค่ะ
แล้วก็น้ำนะคะน้ำนี่ก็คือหมายความว่าต้องนี่นะเวลาเราราดลงในนี่นะโถส้วมนี่ก็ราดมันเยอะๆเยอะๆล้างทำความสะอาด
ค่ะ ทำความสะอาดค่ะ
อย่างในเนื้อเหมือนกับว่าเรา ได้ชำระหนี้สินนั่นเองใครมีหนี้สินทำก็
อ่าค่ะ
นะคะแต่ว่าใครน้ำน้อยนั้นประหยัดประหยัดหน่อยนะ <laughs> ว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องค่ะนะนี่ห้องน้ำสำคัญที่สุดเลย
ค่ะ
นะคะแล้วก็บอกว่าห้องน้ำน่ะถ้ามี2ห้องหรือ3ห้องก็แล้วแต่นะบ้านไหนเนี่ย
ค่ะ
ต้องใช้ทุกห้อง ไม่ได้เลยนะคะต้องใช้ทุกห้องไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีหนี้สินหมักหมมว่าง
ใช่ ค่ะ
นะอันนี้ เป็นการก็เรียกว่าหลักฮวงชุยนะคะ
ใช่ค่ะ
ฮวงชุยของคนจีนเนี่ยก็ถือกันนะคะลองปฏิบัติดูไม่ได้เสียหายอะไรอ้าวต่อไปข้อที่2
ค่ะ ต่อไปข้อที่2ค่ะห้องครัวนั่นเองค่ะ
ห้องครัวนั่นเองอันนี้ก็คือหมายความว่าห้องครัวเป็นห้อง
อ่า ห้องครัวนะคะก็เป็นห้องโภคทรัพย์ค่ะเขาเรียกว่าเป็นห้องของโภคทรัพย์ทั้งหลายนะคะ ก็คือว่าที่เรียกเงินเลยค่ะห้องครัวของเราถ้าห้องครัวไม่สะอาดห้องครัวไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยเนี่ยนะคะทรัพย์จะไม่เข้าค่ะจะมีอะไรที่ติดขัดอยู่นะคะ
แล้วก็หมายความว่าเก็บเงินไม่อยู่
เก็บเงินไม่อยู่เก็บทรงไม่อยู่นั่นเองอ๋อไม่ใช่นะคะแต่ว่าเขาบอกว่านะคะ
นะ
กินข้าวก็ต้องล้างถ้วยนะคะอย่าปล่อยให้ค้างคืน
ล้างจาน ล้างจาน
ล้างจานค่ะล้าง
ล้างจานอย่างเดียวช้อนตั้งเอาไว้ไหม
ล้างให้หมดทุกอย่างค่ะ ล้างให้หมดทุกอย่างในซิงค์ล้างจานของเรานี่ต้องมีความสะอาดค่ะ
ไม่ได้นะ นะพยายามนะคะขี้เกียจไม่ได้เลยนะคะพี่น้องค่ะ
อ่า ค่ะ แล้วก็มันเป็นเกี่ยวกับสุข
สุขลักษณะ
ลักษณะใช่ค่ะเป็นอนามัยของเราด้วยนะคะแล้วก็เรียกทรัพย์ได้ด้วยนะคะ
อนามัย ว่าอย่างนั้น อันนี้ ไม่ได้สอนนะนี่เล่าสู่กันฟัง
อ่ะ เล่าสู่กันฟังค่ะเพราะว่าเบลล่ากำลังปฏิบัติอยู่ค่ะ
ปฏิบัติอยู่ค่ะก่อนหน้านี้
อ่า ก่อนหน้านี้ไม่ทำค่ะเอาพูดตรงๆ
ทำบ้าง ทำบ้างไม่ทำบ้างเขาเรียกว่าไม่เป็นกิจนิสัย
<laughs> เอาไม่ค่ะ ใช่ค่ะตอนนี้ก็
ต่อไปนี้ก็จะพิสูจน์เพราะเราจะเอาโชคลาภ
ใช่เออ
นะเอาอย่างนั้นกันนะเพราะฉะนั้นทำพร้อมๆกันนะคะพี่น้องค่ะนะเอาสามข้อก่อนใช่ไหม
<laughs> ค่ะ ใช่ข้อที่ต่อไปข้อที่
สาม
3ค่ะเขาบอกว่าบนโต๊ะทำงานของเรานะคะเนี่ยเป็นโต๊ะทำงานแบบนี้นะคะ
โต๊ะทำงานนี่
ควรจะมีหินนำโชคหรือว่าเจกันดอกไม้นะคะเป็นดอกไม้เป็นไม้มงคลนะคะ
น่า แล้วก็น้ำ
แล้วก็น้ำ
จะน้ำแบบไหนล่ะ
เป็นน้ำแบบไหนก็ได้เป็นแก้วน้ำหรือว่าเจ่กันนะคะหรือว่าจะเป็นแบบน้ำตกแบบนี้ก็ได้นะคะ
นี ปรากฏว่า น้ำตกกระจิ๋วแน่
นี่นะคะเป็นน้ำตกที่หมุนเวียนแบบนี้
แน
เขาบอ่กว่า
นี่นะ
จะเป็นการซึมซับพลังงานค่ะเป็นพลังงานบวกพลังงานเรียกทรัพย์นั่นเองค่ะท่านผู้ชม
ค่ะอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะท่านผู้ใจดีนะคะ
ค่ะ ค่ะผู้ใหญ่ใจดี
ให้ผู้ใหญ่ใจดีนะคะให้มานะคะนี่แล้วบอกว่าปรากฏว่าอาจจะน้ำตกมาให้นี่ป้าหมอก็ตกใจนะว่าอุ๊ยตายแล้วยกน้ำตกมาให้เลยปรากฏว่าใส่แว่นแล้วก็ยังขยับขยายไม่ได้เลยว่า กระจิ๋วหนึ่งน่ารักมากเลยนะคะพี่น้องค่ะนะนี่ หมุนเวียนหมุนเวียนอย่างนี้นะ
ใช่ค่ะเป็นการหมุนเวียนนะคะไม่ให้เราขาดสภาพคล่องนั่นเอง
โอเค ไม่ขาดสภาพคล่องว่าอย่างนั้นนี่
ค่ะเป็นการแก้เคล็ดนะคะอันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะที่เบลล่านำมาเล่าสู่กันฟังนั่นเองค่ะ
มีหลายข้อนะบางทีพี่น้องเนี่ยหลายท่านเนี่ยอาจจะ ปฏิบัติดีกว่าเบลล่าอีกก็ได้เนาะเพราะว่าบางท่านนั้นโอ้ยเขาเข้มงวดมากเลยนะ
ใช่ ค่ะ
เรื่องแบบนี้แล้วก็ทำเป็นกิจนิสัยนะแล้วเขาก็ถูกลอตเตอรี่มีโชคมีลาภ
ค่ะ งวด
เกือบทุกงวดเลยนะ
ใช่ค่ะ
พี่น้องในช่องนี้แหละนะคะนี่แล้วก็บอกว่าปฏิบัติแบบนี้แบบนี้แบบนี้มาเลยค่ะ
ค่ะ
อีกตัวนะคะพอพูดถึงเรื่องน้ำนะ อันนี้ป้าหมอเสริมเบลล่านะ
ค่ะ
ในห้องน้ำ นะคะ ในครัวในซิงค์ น้ำนะคะอย่าเปิดทิ้งไว้หรืออย่าให้ชำรุดน้ำรั่วนะคะ
ค่ะ
รั่วทิ้งอย่างนี้เขาบอกว่าเก็บเงินไม่อยู่
ค่ะ
นะคะก็คือเงินเข้ามาปั๊บก็มีเหตุที่จะอันตรธานหายไปในอย่างนี้เลยนะคะพี่น้องค่ะ
ค่ะ
อันนี้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะจากป้าหมอและกเบลล่านะคะนำมาฝากค่ะพี่น้องค่ะทำพร้อมกัน
เออ ค่ะ
และเราจะได้รางวัลที่หนึ่งกัน นะคะ ปฏิบัติให้เป็นกิจนิสัยนี่คือบ้านช่องเรา
ค่ะ
เราไปไหนไม่ได้นะขณะนี้ทำบ้านให้
ให้สะอาดค่ะอ่าน
เอี่ยมไปเลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะเสริมนะอาจจะข้อที่3ก็คือใครที่มีบ้านมีกระจกนะคะ
ค่ะ
หน้าบ้านหรือว่าประตูบ้านหรือหน้าต่างอะไรนี่เช็ด ให้เงา นะคะเรียกโชคลาภเข้าบ้านเหมือนกันโอเคนะ
ค่ะ